สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ จะพาเอามันไปขายนะครับ ลองไปดู บรรยากาศลานมันแถวนี้บ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ จะไปกับอีโก้งซิ่งนะครับผม ริมจินเสงนะครับ ขึ้นกับพี่อ้วนได้ไหมเนี่ย จะขึ้นกับพี่อ้วนนะครับ <laughs> มากับ RT 155นะครับ ลูกเตะ2ตัวกับโครงริมจินเสงนะครับผม ใหญ่จังพี่ซาลี่7 ตันได้ไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเต็มที่เนี่ย
เต็มข้อพับเนี่ยได้ครับ7 ตันกว่า
โอ้ได้7 ตันกว่า ขึ้นข้างหลังเนาะ ไปกันเลยนะครับผม สาลี่ใหญ่มาก เกียร์1นะครับผม อันนี้เกียร์2นะ เกียร์2ของริมจินเสงก็เร็วอยู่แล้วนะครับ ทางก็ขึ้นเขานะครับ เป็นที่ราบสูงนิดนึงนะครับ โอ้หนักเหมือนกันนะนี่ น่าจะประมาณ3 ตันได้นะครับ โอ้มีโหลดด้วย ไหวไม่ไหวเนี่ย ไหวนะครับผมสบายนะครับ โอ้บรรยากาศก็เหมือนที่บุรีรัมย์บ้านผมเลยนะครับ จะเป็นที่ราบสูงนะครับ แล้วก็จะทำมัน ไร่มัน 100% เลยนะครับผม นี่นะ อยู่ที่บ่อถ้ำนะครับ อยู่ที่ บ่อถ้ำนะครับผม อำเภอขานุวรลักษณ์นะครับ จังหวัดกำแพงเพชร นี่นะเป็นไร่มันสำปะหลังแบบนี้นะครับ ทางก็ เหมือนกับบ้านผมเลยนะ <laughs> ทางค่อนข้างบ้านนอกนะครับ อะไร ท่อก็ ดังแรงไม่มากนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าดังนะ แต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าลั่นขนาดนั้นนะครับ แล้วก็จะมีกระจกมองข้างนะครับ แบบนี้นะหรือว่าหูช้างนะครับ เลย อ้าวโหลดอีกแล้ว ขึ้นมอนะครับขึ้นมอ ราคามันก็ น่าจะประมาณตันละ 2,200 นะครับผม เห็นกับ พี่ทีมงานเขาคุยกันนะครับ หรือว่าถ้าเป็นกิโลก็2 บาท 20 ตังค์นะครับ โอ้มีโดดด้วยนะนี่ ขึ้นมอแล้วก็ลงมอนะครับ เดินทางก็ประมาณ4 กิโลเมตรนะครับ โอ้โห อ๋อนี่อีกทีมหนึ่งนะนี่ แต่ว่ามาแค่คันเดียวหรือเปล่านะครับนี่นะ ก็จะเป็นรถ อีโก้งนะครับผมทั้งหมดเลยนะครับในเขตนี้นะที่ถอนมันนะครับ จะไม่มี หกล้อนะครับหรือว่ารถอีแตนนะครับ ในเขต กำแพงนี่นะแล้วก็แถวนครสวรรค์นี่ด้วยนะครับ ก็แถวอุทัยแถวนครสวรรค์แถวอุทัยนี่เขาจะเป็นแบบรถบดไปด้วยนะครับ แบบสับให้ด้วยนะประมาณนั้นนะครับ สิ่งไปเลย หลุมเยอะนะครับ โอ้ตรงนี้เต็มเลยนะครับนี่ โอ้ถึงแล้วนะครับผมลานมัน เราจะพาไปดูซารี่นะครับมีแต่คันเท่ๆเต็มเลยนะครับ ดูขึ้นเขียงดูว่า คันนี้จะหนักกี่ตันนะครับผม3 ตัน 7
แบมครับเจ้าของเขาขอวัดครับ
3 ตัน 7นะครับผมให้พี่อ้วน
ตัน 3
รถตัน 3เท่ากับวันนี้มี กี่ตันเนี่ย ก็ประมาณ2 ตัน 4นะครับบนรถมีไม่ค่อยเยอะนะครับพาไปดูรถซารี่ เต็มเลยนะครับนี่ ไม่หมดนะเพียงแค่ส่วนน้อยๆนะครับ คันนี้ดำได้ด้วยนะครับ <laughs> นี่ซิ่งแท้ แม่รอนะครับผม คันนี้ดำนะครับ นี่ยกดำลงเองแล้ว <laughs> ดำได้ด้วย <laughs> ใส่มากี่ตันพี่เลย ใส่มาจากตันน่ะ
ประมาณ3 ตันกว่า
3 ตันกว่าไง กลางคอกแล้วเนาะ3 ตันกว่านะครับกระทิงแดงซุปเปอร์ KS อันนี้ดำเองนะครับต้องใช้รถตักนะครับดำ นี่ <laughs> อันนู้นก็ไม้นะครับผมไม้ก็ซื้อนะครับ ลาย เมื่อกี้เต็มกล่องได้กี่ตันพี่ เต็มกล่องได้กี่ตันเมื่อกี้เนี่ย
ประมาณ4 ตัน 8
4 ตัน 8แม่ ใส่
โอ้ผมว่าใส่ตรงนู้น5
ครับ อันนี้ได้4 ตัน 8นะครับใส่เต็มนี่เลยนะ มือผมยื่นไปนะไม่ถึงนะครับนี่นะสูงมาก สารีแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มี6 ล้อนะไม่มีอีแตนด้วย โค้งอะไรเนาะนี่ ลิ้มอีกแล้ว ลิ้มเยอะนะครับแถวนี้ แต่พี่ก็บอกว่ากระทิงแดงเยอะกว่านะครับผม มาแล้ว2 ลูกเตะทุกคันนะครับผมไม่มีคันไหนมีลูกเตะเดียวนะครับ แม่เฟี้ยวมากเลยเนี่ยนี่ <laughs> เราขึ้นเขียงกลับบ้านนะครับ แหมนิ่มๆเลยนะเนี่ย กระทิงแดงนะครับผม นี่ <laughs> ขับกันอย่างฝีมือมากนะครับ เนี่ยทีมงานที่ผมมาด้วยนะครับ พี่สม เขาให้เท่าไหร่พี่อ้วน
2,150ครับ
2,150ลงหรือขึ้นเนี่ย
ก็ราคา
ประมาณนี้ใช่ไหมประมาณ 2,200 อ๋อครับ
แล้วได้แม่เขาก็ให้เพิ่ม
ครับ ราคาก็ประมาณนี้นะประมาณ 2,200 นะครับ ลงป้อม ใส่มาไม่เต็มนะครับ ดำไม่มีนะครับ ก็ เอาแบบนี้นะเอาโซ่คล้องที่คอนะครับ นี่นะ ครับแล้วก็รถตักขึ้นนะครับ ว้าว แหม ดำได้เยอะนะเนี่ยโอ้ นี่นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูทีมงานนี่เนี่ย นี่นะครับผม จะเหมือนคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าสองลูกเตะ ทุกคันนะครับผม เนี่ยคันนี้มีที่ยืนไว้ด้วยเวลา หน้ามันเบานะครับขึ้นไปเหยียบแล้วก็รถจะได้ไม่ฟรีนะครับ120คันนี้ก็115นะครับ โอ้ยันมาทั้งหมดเลยเนี่ย รอเก็บบินนะครับรอเก็บตังค์ แต่ว่าไม่มีชื่อนะครับ จะดูยังไงถูกเนาะเนี่ย นู่นอีกคันหนึ่งนะครับ ไล่ โอ้ แม่ยกเป็นของเล่นเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคเสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยดีนะครับไม่นานนะ ไม่ถึง5 นาทีนะครับ หลายคันนะ4 คันนะไม่ถึง5 นาที ถ้าเกิดว่าใช้คนโกยลงก็ <laughs> น่าจะ หลายหลายนาทีนะครับต่อคันนะ มีหลายทีมงานนะครับแต่ว่า เจอกันแค่2ทีมงานนะครับ รอขึ้นเขียงนะครับ ชั่งน้ำหนักออกแล้วก็กลับบ้าน ไปดูน้ำหนักรถหน่อย น่าจะประมาณตัน3นะครับ ไปดูคันของน้องแบงค์ โอ้ ของลุงสมนะครับ ตัน
พี่จะถ่ายไปไหนแล้วพี่
ไม่ถึงตันครับ YouTube ครับผม ตันหนึ่งนะครับคันนี้ กลับไปดูรถพี่เขาบ้างนะครับ รวมหมดแล้วนี่มี2 4 6 8 คัน 9 คันนะครับ จากทีมงานลุงสมนะครับ ออกไปหมดละ น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็โอเคนะเพื่อนๆก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ